วันนี้นะคะมาเตือนภัยเกี่ยวกับมิจฉาชีพนะคะ ที่หลอกโอนเงินนะคะ อ่า เขาใช้เบอร์นี้นะคะ โทรหากอกุ้งเวลา สามโมงห้าสิบห้านาทีนะคะ อ่า พอโทรมากอกุ้งรับ เขาตัดสายทิ้งนะคะ แล้วกอกุ้งก็โทรกลับไป พอโทรกลับเขาก็ตัดสายทิ้งอีกทีนะคะ จากนั้น ไลน์มันก็เด้งขึ้นมา ในชื่อ ปิยนุชคูณตีพรมนะคะ เป็น ชื่อของ แม่กอกุ้งเองนะคะ อันนี้คือคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ นี่นะคะ ชื่อนี้ปิยนุชคูณตีพรมนะคะ นี่คือแม่ของกอกุ้ง อ่า แล้วก็ ใช้รูปโปรไฟล์ของแม่กอกุ้งเลยนะคะ รูปนี้โปรไฟล์นี้ จะอยู่ใน Facebook นะคะ ในไลน์จะไม่ใช่ตัวนี้ อ่า ชื่อในไลน์ของ แม่กอกุ้งก็คือพี่จิตรนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ก็เอะใจว่า เอ๊ะ ทำไม มาแปลกๆ กอกุ้งก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็ถามคำถามเหมือน เหมือนไม่ เหมือนมันไม่คุ้นเคยอะ แม่กอกุ้งไม่ได้คุยกับกอกุ้งแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณว่าหา บัญชีธนาคารของเขา แอปธนาคาร แอปโอนเงินของเขามีปัญหา ช่วยโอนให้หน่อยได้ไหม ใช้ไม่ได้ถึงหกโมงเย็น เขาปรับปรุงอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เขาบอกว่าเขาซื้อของ โอนของ ซื้อของจะโอนเงินให้ค่าของนะคะ พอคุยกันไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เขาบอกว่าสั่งของไว้ แอปดันปรับปรุงนะคะ ใช้ไม่ได้ ก็เลยอยากขอร้องให้เราโอนเงินให้ก่อน เราก็ทำเหมือนว่าเราจะโอนให้นะคะ อยากรู้ว่าเขา จะมายังไงอีก ชื่อก็แปลก และคำพูดก็แปลกเหมือนกัน บางคนอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตนะคะ ว่าจะรบกวนหน่อยได้ไหม เดี๋ยวหกโมงเย็น แอปใช้ได้แล้วจะโอนคืน เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ ในคลิป อ่า ที่ถ่ายอะค่ะ ตอนถ่ายตอนแรกอะ ไม่ได้เปิดเสียงนะคะ อ๋อ เปิดเสียงอยู่แต่ว่า ใช้คำไม่สุภาพเท่าไหร่ก็เลยไม่ ไม่อยากออกนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ถามว่าเท่าไหร่คะ เขาบอก เจ็ดร้อยเก้าสิบ เอง หกโมงเย็นเราโอนคืน ปกติเรากับแม่เราไม่คุยกันแบบนี้นะคะ
พ่อกินอะไร ไก่เหรอ แม่อยากกิน ไก่ไหนอะ
เราก็ลังเลแล้วว่า จะถามยังไงต่อ จะคุยอะไรดี ก็เลยพิมพ์ว่าขอถามอะไรสักก่อนได้ไหม
ไม่ใช่ไก่
พอส่งไปแล้ว เปลี่ยนใจก็เลยลบ ข้อความทิ้ง แต่ว่าคิดว่าเขายังไม่อ่าน แต่ แต่ที่จริงอ่ะเขาอ่านแล้ว แต่มันยังไม่ขึ้นว่าอ่านแล้วนะคะ
นี่ ชาบู เฮ้ย
รอนาน รอนานอยู่
แอปเปิลแอปเปิล
เราก็เลยเปลี่ยนใจ เอลบทิ้งดีกว่า ตอนแรกว่าจะถามว่า เขาคือใครอ่ะ เขาทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถามว่าพ่อไปไหน เขาจะตอบว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เห็นเขาไม่อ่านก็เลยยกเลิกดีกว่า พอเรายกเลิกปุ๊บ เราเลยบอกว่าอ่ะขอเลขที่บัญชี เลย เดี๋ยวเราจะโอนให้ว่าอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่เคยเจอเนาะไม่เคยโดน ครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง จะตอบยังไง เห็นแต่เพื่อนๆในเฟซนะคะ ที่เอามาลง ว่าใครโดนบ้างอะไรยังไงนะคะ โดนแฮ็กข้อมูล ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน ไลน์ นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าลบทำไม จะถามอะไร
เอาสิ มันไม่มีเรื่องเลยนะ
เราก็เลยอ่ะเปิดตัวเลยว่าฉันรู้แล้วว่าคุณคือใครก็เลยว่า แค่จะถามว่าคุณคือใครคะ เหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วแหละ <laughs> อันนี้ทั้งพิมพ์ทั้งด่านะคะ ทั้งคุยทั้งด่าไป เอา โอ้ย เดี๋ยวนะคะ มีสายเข้า ขอโทษทีครับ เมื่อกี้มีคนโทรเข้านะคะ เครื่องที่เราอันนี้อยู่ ก็เลยไปให้เขารับสายก่อน มาต่อนะคะ เราก็เลยเปิดตัวเลยว่า อันนี้อ่ะชื่อแม่กูค่ะ ดูเขาตอบมา คุณจะขอเลขไปทำไม ถ้าเสือกไม่รู้จัก มันตอบเราว่าอย่างนี้แหละ แล้วมันก็หายไปเลยนะ เนี่ย เห็น เห็นเมื่อกี้ไหมคะ เปลี่ยน เปลี่ยนโปรไฟล์ทันทีเลย เปลี่ยนรูปในไลน์ เปลี่ยนชื่อในไลน์ทันทีเลยนะคะ เป็นสมพงษ์อนุวรรณนะคะ เห็นไหมคะ พอมันรู้ตัว พอมันรู้แล้วว่าเรารู้นะคะ มันเปลี่ยนทันทีเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นปิยนุชคูณตีพรมนะคะ เห็นไหม มาถึงตรงนี้เปลี่ยนทันทีเลยค่ะ เปลี่ยนชื่อนามสกุลและก็รูปโปรไฟล์นะคะ สงสัยจะเอาไปหลอกคนอื่นอีกอะค่ะ แห่งใจให้ตืม <laughs> ตัดสังเนาะคนแบบเนี้ย เราก็พิมพ์ด่ามันไปเยอะเลย สั่งสอนมันด้วย แต่มันก็ไม่อ่านนะคะ มันหายไปแล้ว หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วค่ะ คิดคำด่าอยู่ <laughs> สิด่าจังใด จักสิสั่งสอนจังใด เกลียดนัก พวกไม่รู้จักทำมาหากินเนี่ย
กินน้ำเย็น น้ำพอกิน
เศรษฐกิจยิ่งแย่ พวกมารสังคมก็ยิ่งเยอะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ อ่า ถ้าเป็นญาติใครนะคะ อ่า คนในชื่อนี้นะคะ ชื่อนามสกุลนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เผื่อเขาจะเอาไปหลอกคุณอีก คือมันโทรมาก่อนนะคะ โทรมาแล้วมันก็ตัดสายแล้วมันก็แอดไลน์มานะคะ ในชื่อแม่ของเรานะคะ ที่เราเจอเนาะ แล้วก็จะทักข้อความมาแบบนี้แหละค่ะ ครั้งแรกนะคะ ที่เจอกับตัว นี่ค่ะ มันก็ไม่อ่าน มันก็จะหายไป ตอนแรกมันโทร โทรแบบกลุ่มมานะคะ ในชื่อปิยนุชนั่นแหละ แต่พอมันเปลี่ยนชื่อทั้งหมดแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นสมพงษ์อนุวันนะคะ เนี่ยค่ะ รูปนี้เลยค่ะ พอเกิดเรื่องนี้ปุ๊บ เรานึกได้ว่าเบอร์โทรนั้นที่โทรมาหาเรานะคะ เราโทรกลับไป เนี่ยค่ะ เบอร์นี้นะคะ เราโทรกลับไปอีกครั้ง ว่าจะบันทึกเสียง มัน มันโอนสายค่ะ มันไม่รับสายนะคะ นี่ค่ะ ระวังกันด้วยนะคะ